ท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมารีวิว ของเล่นไดโนเสาร์ทีเร็กซ์เขาเรียกว่าโมเดลดีกว่า เป็นโมเดลไดโนเสาร์ทีเร็กซ์นะครับทุกคน แต่ก่อนคือรีวิวอินโดมินัสเร็กซ์ไปแล้วนะ แล้วแบบทำไมที่รีวิวมันแปลกงี้วะ <laughs> ก็คือผมมารีวิวที่กรุงเทพนะ ผมกลับมากรุงเทพแล้วกลับมาเรียนแล้ว คลิปล่าสุดที่รีวิวไปตอนนั้นคืออยู่นครสวรรค์นะ แล้วผมดันเอาลืมเอาอินโดมินัสเร็กซ์ขึ้นมารีวิวอะ อินโดมินัสเร็กซ์ก็อยู่กรุงเทพนี่แหละ แต่ว่าผมนั่งอัดอยู่บนห้องเนาะ ผมเลยลืมเอามันขึ้นมา ไม่เป็นไร เดี๋ยว มารีวิวนี้ก่อนละกัน เดี๋ยวผมไปทำคลิปเปรียบเทียบอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะ มา เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันเลยดีกว่านะ เรามาดูที่ส่วนหน้ากันก่อนดีกว่าทุกคน นี่ สวยมากเลยนะ เห็นว่าลูกกระตาอะไรอย่างนี้คือทำได้ดีมากนะ เฮ้เห็นไหมอุ้ยนี่ ตาคือรายละเอียดดีทำดีนะ นี่ เจ้าทีเล็กตัวนี้นะ จะเป็นสีเขียว ในรูปเนี่ยจะเป็นสีดำ <laughs> ในรูปเป็นสีดำ พอซื้อจริงเป็นสีเขียวนะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ เพราะว่ามันก็สวยอยู่แล้วอ่ะ งานเนี้ย นี่ เขาสามารถอ้าปากปิดปากได้นะ นี่ อ้าปากให้ทุกคนดู โอ้ เอาว่ะ สวยจัดเลย นี่ รายละเอียดตรงเนื้อปากเขาก็ใส่ใจมากเลยนะ ดู มีความแบบเป็นน้ำเหมือนน้ำลายอ่ะ มีความเป็นน้ำลายมันด้วย นี่ ตรงนี้ก็มี โอ้ รายละเอียดเก็บมาดีมากนะ เหมือนกับอินโดมินัสเล็กเลย ค่ายนี้เขาทำแบบรายละเอียดดีเนาะ นี่ลิ้นมาเหมือนจะขยับได้แต่มันขยับไม่ได้นะทุกคนเห็นปะมันขยับไม่ได้นะ เดี๋ยวผมจะยังไงดีอะนี่ผมนั่งรีวิวอยู่ปุ๊บเห็นปะขยับไม่ได้นะ ได้แค่อ้าปากอย่างเดียวนะ เหมือนกับอินโดมินัสเล็ก นี่ผมจะพาไปดูข้างในนะ เดี๋ยวโอ๊ยเข้าไปดูข้างในนี่ ด้านในปากเขาก็จะประมาณนี้นะ นี่ สวยเลย สวยเลย โอ๊ย มันเบลอๆว่ะ นี่อ่ะ อาจจะดูไม่ชัดนะทุกคน แล้วก็หันมาดูอีกฝั่งก็ไม่ได้ต่างอะไรมากนะ เหมือนกันนะ นี่ดูปากก่อน ตัวนี้ผมสั่งมาจาก Shopee นะ ผมไม่ได้ไปซื้อเหมือน Indominus Rex เราดูรายละเอียดตรงคอมันดีกว่าเนี่ย รายละเอียดเขาจะเป็นแบบอย่างเงี้ย เป็นอย่างเงี้ยเส้นๆอย่างนี้ทั้งตัวนะ ทั้งตัวเลยอะจะหลดหางเลย นี่จะหลดหาง ตรงหางเนี่ยเขาสามารถบิดขยับได้นะทุกคนดูดิ นี่ว้าว รายละเอียดงานตัวนี้เนี่ยสวยมากนะทุกคน สวยสุดๆ นี่ดูขา เขาทำงานได้ค่อนข้างดีนะ นี่หน้าตามัน จมูกอะไรเอ่ย นี่ คือแขนทำมาเหมือนขยับได้เลยเห็นปะแต่มันขยับไม่ได้ ขยับได้แค่ปากจิตเดียวอะ่ะ นี่ แขน ใส่ใจมากอะ่ะ ขนาดแขนยังมีรายละเอียดเยอะเลยอะ่ะ ใส่ใจสุด ใส่ใจสุดๆเออ ดีว่ะ นี่ด้านหลัง ด้านหลัง นี่ ด้านล่างเขาจะประมาณนี้นะ แต่ว่าสีเขาอะได้ตัวที่เขาเป็นร่องๆไง ร่องๆรูๆแบบนี้เนี่ยร่องๆเนาะ เป็นเส้นๆร่องๆไปอะมันลงสียากเห็นสีดำมันเยอะเลยทุกคนนี่ จุดดำๆอะไรเงี้ยมันเลยนี่เป็นข้อเสียของมันนะเดี๋ยวเข้าใจอะว่ามันลงสียาก นี่ตรงเท้า ตรงเท้าแล้วก็เล็บมันโหเล็บสีดำเหมือน Indominus Rex เล็บสีดำเหมือนกันนะ รายละเอียดส่วนตรงขาเนี่ยตรงนี้ค่อนข้างเก็บรายละเอียดนะ นี่ค่ะจะมีรอยตรงนี้ด้วย ปกตินะ งานอื่นๆเขาไม่ค่อยทำกันหรอกเท่าที่ผมซื้อของเล่นมานะ สวยเนาะ เห็นปะเนี่ยผิวที่มันขรุขระขรุขระอันนี้มันจะแบบเป็นผิวขึ้นลงขึ้นลงเส้นๆเนี่ยเห็นปะมันทำให้ลงสียากนะทุกคนเนี่ยมันทำให้แบบสีดำมันขึ้นมามันทำให้มันเป็นข้อเสียอีกอย่างนึงมาดูด้านบนกันดีกว่า นี่ยังสวยฮะ ดูด้านบนโอ้โหนี่ นึกว่ามองงี้นี่ นึกว่างู ถ้าไม่เห็นขาตรงเนี้ยเนี่ยนี่นึกว่างูเลย นึกว่างูเลย นี่อืดถ้ามาอย่างนี้จุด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 ตอนแรกก็นึกว่างูแต่มันก็ไม่ใช่ ตัวนี้เป็น T-Rex ใน Jurassic Park ภาค 3 ที่เขาสู้กับสไปโนซอรัสและตุยนะ สู้ไม่ได้นั่นเองเพราะตัวมันสีเขียวๆเนาะ T-Rex เพราะตัวมันสีเขียวๆไง ใครๆก็น่าจะดูออกว่ามาจากภาค 3 ของ Jurassic Park เป็นงานที่ผมประทับใจมากนะ นี่สวยสุดๆ สวยมาก เห็นว่าตรงนี้ก็เหมือนเป็นแบบเขาใส่ใจรายละเอียดอะในเรื่องการลงสีเรื่องอะไรเงี้ยเขาใส่ใจมากนะ งานพวกเนี้ยว่าสีก็มีการลงสีขาวลงสีอะไรเข้าเติมเข้าไปอีกอะมันไม่เหมือนงานอื่นๆนะ ถ้าเป็นงานอื่นๆ แล้วเขามาทำทีเล็กอย่างเงี้ย เนี่ยสมมุตินะ เนี่ยเขาจะลงสีเขียวทั้งหมดเลย เขาจะไม่เล่นสีแบบมีสีขาวลงไป มีสีอะไรลงไปบ้างเนี่ยยังเห็นสีขาวอยู่เลย เนี่ย แล้วเขาก็ลงสีดำไปเลยอ่ะเขาไม่ได้นี่แบบจะลงก็ลงอ่ะ มันเละไง เวลาแบบงานอื่นอ่ะ เวลาระบายก็แบบโหสีก็เละบ้าง ระบายตาก็ใหญ่บ้างแบบเต็มเต็มทั้งหมดนี้ก็มีอ่ะ มันไม่สวยไง ผมเคยซื้ออยู่ แต่ว่าแบบก็ตามราคานะ แต่ตัวนี้เกินราคามากนะ ตัวนี้กับ Indominus Rex นี่เกินราคามากเอาจริงเกินราคามาก ราคาแค่ 342 นะ โมเดลตัวนี้ ราคาแค่ 342 คือคุ้มมากนะทุกคน ทีเล็กตัวนี้ สวยมาก นี่ มี V-Rex ด้วยนะ นี่โห ทั้ง Indominus Rex ทั้งตัวนี้คือสวยมากนะ Indominus Rex เนี่ย 350 ตัวนี้ผมซื้อมา 342 นะทุกคน สวย เป็นงานที่สวยมาก นี่ ซูมให้ดูเลย เดี๋ยว ลองซูมเข้าไปในปากสิ นี่ผมซูมเข้าไปดูผูกภาพมันจะแตกเป็นพิกเซลไปเลยอะเห็นปะภาพแตก ภาพแตก ไม่ซูมดีกว่าเนาะ เดี๋ยวภาพมันแตก สวย นี่ใต้เท้าก็ประมาณนี้นะทุกคน นี่ เรามาลองตั้งกันดีกว่าฟึบปุ๊บอุ้ยอยู่บนเตียงน่าจะตั้งยากกว่าทุกคน อุ้ยอันน่าสวย เท่เลย ว้าว เดี๋ยวผมลองอ้าปากดูสิ โอเคเฮ้ยผมกลัวมันจะตกเหลือเกินว่ะปุ๊บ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 อันน่ะเท่ว่ะ เฮ้ย เอาเรื่องสวยตัวเนี้ยสวย เออดูปากก่อนอ๊บสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมไม่รู้จะรีวิวอะไรต่อแล้วสำหรับคลิปนี้พอไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับคลิปจนจบมากๆนะครับ ถ้าอยากจะซื้อนะ 342 บาท โอเคนะครับ นี่ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณครับ